สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้ เราก็ยังคงอยู่กับคุณ ดี อาร์ โนบิตะเช่นเดิมนะครับ โดยเล่นเป็นอิรักสีม่วงที่มุมซ้ายบนนะ และคู่ต่อสู้ของเขา จี จี Base นะครับ เป็นอิรักสีฟ้าที่มุมขวาล่างนะฮะ ก็เป็น Mirror Match แก้ตา เอ่อ แก้มือนะฮะ ไม่ใช่แก้ตาผมพูดผิด แมตช์แก้มือนะฮะ ใครที่อยากรู้ว่าทำไมผมถึงพูดว่าแมตช์แก้มือก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าก็ได้นะฮะ ไอคลิปที่เป็นหมายเลขก่อนหน้าคลิปปัจจุบันนี้นะ ผมก็จำไม่ได้นะว่าคลิปนี้หมายเลขที่เท่าไหร่นะฮะ จะได้รู้ว่าใครจะแก้มือนะครับ และจะแก้มือได้หรือไม่เราก็ต้องมาดูกันนะ เป็น Mirror Match แล้วก็มาแก้มือด้วยนะ <laughs> อ่ะวันนี้เราก็อยู่กันในแผนที่เอ่อ Country Swing นะฮะ แต่ว่าเป็น เป็นแผนที่ที่เอาไว้เล่น สองสอง นะฮะ ซึ่งเจ้าของห้องเอามาจัดเป็นแมตช์หนึ่งหนึ่งนะฮะ อ่าแล้วก็ลืมบอกนะครับ เผื่อคนไม่รู้จักนะฮะ สีม่วงกับสีฟ้านะครับ สองคนนี้นี่เป็น เอ่อ อะไรนะ เป็นผู้เล่นฝีมือดีจากประเทศไทยกันทั้งคู่เลยนะฮะ อันนี้น่าจะซ้อมไปแข่งที่ไหนสักที่หนึ่งนั่น โอเค สีฟ้าพับฐานใหญ่นะครับ เคลื่อนที่มาฝั่งนี้ แล้วยังไงต่อครับ กลางเลยไหม ทำการ expand ฮะ ก็ต้องกลางนะครับ มาขนาดนี้แล้ว อย่างนั้นนะครับ สร้างโรงรถได้ปั๊บ ย้ายฐานขยายฐานเพิ่มเลยนะฮะ อ่า การขยายฐานเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นบ่อยๆในเกม Command and Conquer Red Alert สอง นะฮะ แต่ถ้าเป็น Red Alert สาม นี่ การขยายฐานนี่จะเยอะมากนะฮะ เพราะว่าคือเกมภาคนี้เกมภาคสองเนี่ยมันไม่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 จำเป็นที่จะต้องขยายฐานนะ เฮ้ยแมงมุมออกมาสองตัวพังหมดเลย โอ้โหยเรียบร้อยฟลักพังไปนะฮะ ตามมาด้วยไรโน่อีกคันหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คือการที่คุณจะปล่อยแมงมุมออกมาโดดเข้ารถเก็บแร่เนี่ย คุณต้องดูด้วยนะครับว่ากระบอกปืนมันหันไปทางไหนนะครับ เมื่อกี้มันหันมายิงฟลักแล้วแมงมุมออกมาจากฟลักพอดี รถเก็บแร่ก็เก็บแมงมุมต่อได้เลยนะฮะ และไรโน่คันนี้มาก็จะพังเปล่าๆนะฮะ นี่ไงพังไปแล้วเรียบร้อย แต่อย่างน้อยก็ทำ damage ได้นิดนึงก็ยังดีนะฮะ รถเก็บแร่เอาสควันขึ้นเลยนะครับ เลือดเหลืองเลยนะฮะ เสียง Facebook ผมเองนะฮะ ไม่ต้องตกใจโอเคหนึ่งสองสามสี่ฝั่งสีม่วงมีรถเก็บแร่สี่คันนะฮะ สีฟ้าบุกคืนบ้างนะเนี่ย ในสีฟ้ามีกี่คันหนึ่งสองสามสี่ห้าคันแล้วนะฮะ สีฟ้าก็จะเก็บเงินได้เร็วหน่อยนะฮะ แมงมุมสีม่วงออกมา อือหือยิง โอ้ยยิงพลาด โอเค โดนไปดอกนึงฮะ โดดเข้าไปได้เรียบร้อย ระเบิดตูมเรียบร้อยนะฮะ เลือดเหลืองเลยนะฮะ โดนไปดอกนึงจังหวะเมื่อกี้ โอเคยังไงต่อครับแมงมุมวิ่งมาอย่างงี้ปึ๊บ มีแมงมุมสองตัวเลยนะครับเนี่ยมันแยกกันมานะแต่ว่าน่าจะมาบรรจบที่เดียวกันนะมั้งนะ โอเคตัวหนึ่งมาอยู่จุดนี้แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะขึ้นข้างบนไปสเกลนะฮะ ดูทรงแล้ว โดดเข้าไปได้แล้วครับโอ้โหคันนี้นะฮะ นี่ แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะ ยังไม่เข้าไปนะฮะเปิดแมปอยู่นะครับสเกลอยู่นะ ลานซ่อมจะมาไหมฮะจะสร้างลานซ่อมไหม ฝั่งสีฟ้า คุณเบสลานซ่อมนะครับอ่ามาแล้วนะฮะ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าสร้าง เอ็ม ซี วี เพิ่มได้ด้วยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่สร้างกันหรอกฮะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสร้าง เอ็ม ซี วี เพิ่มนะ ดูจากรูปการแล้ว แค่เอาฝั่งตรงข้ามลงให้ได้ก็พอนะครับสีฟ้าสร้างรถถังออกมาสามคันสามคันสองคันสามคันสองคันเอานึกว่าจะไปบุกนะฮะมาจอดบนไร่บนนาครับเอาบุกแล้วฮะ แต่แมงมุมตัวนี้นี่ของสีม่วงทำไมครับโดดเข้ารถเก็บแร่ไปได้อีกแล้วนะ คุณเบสต้องดึง รถเก็บแร่มาซ่อมนะเนี่ยหรือจะไม่ซ่อมก็ได้นะฮะตามใจแต่ก็ควรซ่อมนะผมว่า รถเก็บแร่นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับทำให้คุณมีทรัพยากรนะแล้วสีม่วงอ๋อสีม่วงลงมากลางฐานใหญ่ตรงนี้ expand นะฮะ ไม่เก็บทองนะครับเก็บพลอยก่อนนะฮะจังหวะนี้แล้วสีฟ้าเห็นนะครับ มีไรโน่มาสี่คันนะม่วงเห็นแล้วนะฮะคุณโนบิตะนะครับสีม่วงนะฮะ โนบิตะว่ายังไงครับลงมาสกัดไว้ใช่ไหมใช่นะ แล้วสีฟ้าคุณเบส ยังไงครับไม่ snipe นะฮะไม่ไม่ได้สั่ง snipe รถเก็บแร่เอา ยังไงฮะ ทำลายรถถังก่อนแล้วโอ้โหแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวสีม่วงมีรถถังแค่นี้เหรอ เฮ้ย ไม่ไหวนะนี่ <laughs> เรียบร้อยรถเก็บแร่พังหมดนะมีไรโน่ออกมาหนึ่งคันเหยียบหมาไปได้หนึ่งตัวนะฮะ ไม่ทันแล้วครับจังหวะนี้โนบิตะแย่แล้วนะฮะ จี จี ครับผม ยังไงครับบึ้มนะฮะกดยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อย ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณเบสฝั่งสีฟ้านะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ